สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยก่อนเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ นิชิโนะพอใจไร้แข้งบาดเจ็บตลอดการซ้อมมาสามวันขุนพลช้างศึกนะครับลงฝึกซ้อมในช่วงเย็นของวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยยังเน้นฟื้นฟูร่างกายก่อนที่จะค่อยๆเพิ่มรายละเอียดในการซ้อมให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นในวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับ อากิระนิชิโนะ นำขุนพลช้างศึกนะครับลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่สามนะครับที่สนามซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมในการลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองในสามนัดที่สำคัญที่ประเทศ UAE ขุนพลช้างศึกนะครับเพิ่งทำการฝึกซ้อมในช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยในช่วงเย็นนะครับนิชิโนะได้พาลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องทันทีโดยยังเน้นเรื่องของสภาพร่างกายให้ฟิตปังแล้วก็การฝึกซ้อมเป็นทีมกลุ่มใหญ่มากยิ่งขึ้นโดยใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบนาทีนะครับจึงแล้วเสร็จ ในขณะที่โค้ชอิสระศรีทโรนะครับในฐานะผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทีมกล่าวว่าซึ่งตอนนี้เน้นสภาพร่างกายแล้วค่อยเริ่มทำการซ้อมเป็นกลุ่มใหญ่มากยิ่งขึ้นรวมถึงการใส่รายละเอียดแต่ละคนโค้ชนิชิโนะก็แฮปปี้ครับทุกคนทำได้ดีและยังไม่มีใครบาดเจ็บรวมถึงค่อยๆเพิ่มระดับความฟิตขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่วันแรกนิชิโนะก็สังเกตพฤติกรรมของแต่ละคนอยู่แล้วในช่วงการฝึกซ้อมเขาค่อยเก็บรายละเอียดอยู่เรื่อยๆส่วนจะตัดผู้เล่นกลุ่มแรกออกไปกี่คนนั้นตอนนี้ยังไม่ได้บอกแล้วก็อยู่ที่ตัวผู้เล่นใครจะทำได้ดีและก็ถูกเลือกอยู่แล้วโค้ชยังพูดต่ออีกว่าทีมงานสตาฟโค้ชยังไม่เรียกกองหน้าเข้ามาแทนที่ธีรศิลป์แดงดาซึ่งมีการบาดเจ็บแล้วก็ต้องขอถอนตัวออกจากซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆเรายังมีผู้เล่นกลุ่มที่สองที่จะเข้ามาเสริมทัพอีกแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะใช้ผู้เล่นกองกลางลงสนามมากกว่าแต่ก็อยู่ที่โค้ชนิชิโนะนะครับว่าแต่ละเกมนั้นเขาจะใช้แผนแบบไหนถือว่าเรายังมีเวลาอีกพอสมควร สำหรับทีมชาติไทยนะครับจะต้องเดินหน้าไปที่ประเทศ UAE ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมแล้วก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องอีกสองนัดนะครับซึ่งเป็นงานที่เราจะต้องเตรียมตัวให้ดีนั่นก็คือนัดแรกที่เราจะพบกับทีมชาติโอมานในวันที่ห้าพฤษภาคมแล้วก็วันที่เก้าพฤษภาคมนะครับเราจะพบกับทีมชาติทาจิกิสถานก่อนที่ทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนะครับ สำหรับข่าวต่อไปชัยนาทฮอร์นบิลแถลงขอบคุณสามผู้เล่นต่างชาติหลังแยกทางกับทีม สโมสรชัยนาทฮอร์นบิลต้องขอขอบคุณสามผู้เล่นต่างชาติคาซุกิมูราคามิกองหลังชาวญี่ปุ่นเดนนิส เนปลัสกองหลังชาวสเปนแล้วก็อันริวันโตซินวากองหน้าบราซิลหลังจากแยกทางกับทีมหลังสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมา โดยนกใหญ่พิฆาตนะครับต่อสัญญากับเวสลิงตันพรีออรี่เพียงรายเดียวเท่านั้นสำหรับผู้เล่นต่างชาติรายใหม่ที่จะเข้ามาเสริมทัพในฤดูกาลนี้คาดกันว่าน่าจะทำการเปิดตัวในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน สำหรับข่าวต่อไปเมืองเลยยูไนเต็ดคว้าวิกเตอร์อามาโรเสริมความเก่าในแดนกลาง สโมสรเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับยอดทีมไทยลีกสามแห่งแดนอีสานจัดการเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง จัดการเสริมทัพนักเตะต่างชาติด้วยการคว้าวิกเตอร์อามาโรกองกลางชาวบราซิเลียนเข้ามาเสริมทีม สำหรับกองกลางจอมเก่าวัย สามสิบสี่ ปีรายนี้ถูกยกให้เป็นตำนานนักเตะต่างชาติของวงการฟุตบอลไทยโดยเจ้าตัวนั้นนะครับค้าแข้งในลีกไทยมาร่วม สิบ ปีแล้วเริ่มต้นจากศรีสะเกษ เอฟ ซี สองรอบสมุทรสงคราม เอฟ ซี หนองบัวพิช เอฟ ซี กระบี่ เอฟ ซี แล้วก็ล่าสุดนะครับตรัง เอฟ ซี เมื่อฤดูกาลที่แล้วโอ้โหถือว่าประวัติไม่ธรรมดานะครับ สำหรับข่าวต่อไป ผู้จัดการทีมสุโขทัยชี้สาเหตุที่ทำให้ตลาดนักเตะไทยลีกเงียบ เขตพงศ์ กุลนาถสิรินะครับผู้จัดการทีมค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี ชี้ว่าการที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยังไม่จ่ายเงินสนับสนุนจากค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดทำให้การเตรียมแผนเรื่องการเสริมทัพนักเตะนั้นต้องมีหลายทีมสะดุดไป จากประเด็นที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับยังไม่มีความชัดเจนเรื่องการให้เงินสนับสนุนจากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาว่าจะจ่ายให้สโมสรสมาชิกจำนวนเท่าไหร่แล้วก็จะจ่ายเมื่อไหร่หลังจากฟุตบอลไทยเนี่ยปิดฤดูกาลไปครบทุกลีกแล้วล่าสุดเขตพงศ์กุลนาสิรินะครับผู้จัดการทีมค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่าปัญหาเหล่านี้แทบทุกสโมสรก็เจอเหมือนกันและเชื่อว่าทุกสโมสรนะครับที่กำลังรอความชัดเจนจากสบอลเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ทั้งเรื่องของปีที่ผ่านมารวมถึงแผนปีหน้าว่าแต่ละทีมนั้นจะได้เท่าไหร่กัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเพราะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมของแต่ละสโมสร เขตพงศ์กุณสิรินะครับผู้จัดการทีมสุโขทัย เอฟ ซี ยังเปิดเผยว่าถ้าได้เงินเร็วนะครับในภาวะปกติฟุตบอลเนี่ยมันจะไหลลื่นมากๆตลาดนักเตะยังไม่มีปัญหาเหมือนกับที่เป็นอยู่ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆที่นักเตะเบื้องต้นเนี่ยทั้ง จอห์นบัสโจ อิฟสันเมโลนะครับหรือแม้กระทั่งเดเรหรือราวซันโวของไทยลีกสองเนี่ยเปาโลคอนราโดทุกวันนี้ยังไม่มีทีมผมยังคงไม่ไปกดดันสบอลอะไรขนาดนั้นและเชื่อว่าทางสบอลเนี่ยจะจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สำหรับข่าวต่อไปอิชิอิเปิดใจถึงเป้าหมายของเคียวสมุทรในฤดูกาลหน้าแล้ว มาซาดะอิชิอินะครับกุนซือใหญ่เคียวสมุทรสมุทรปราการซิตี้เปิดใจถึงเป้าหมายในฤดูกาลหน้าตั้งเป้าหมายหวังพาทีมไปลุยศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกให้ได้ ตามที่เขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้นะครับได้ประกาศต่อสัญญากับทางมาซาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นนะครับเพื่อคุมทีมลุยไทยลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง อย่างเป็นทางการ ล่าสุดนะครับ ทางกุนซือได้เปิดใจกับการต่อสัญญากับทีมเขี้ยวสมุทรว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณคุณสิริมาที่ให้โอกาส ผมได้ต่อสัญญาคุมทีมในฤดูกาลหน้าผมดีใจนะครับที่ได้ทำงานกับสโมสรแห่งนี้ต่อแล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้ต่อสู้ไปพร้อมกับผู้เล่นของพวกเรารวมถึงความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมในฤดูกาลใหม่นี้ ฤดูกาลหน้านะครับเป้าหมายคือการทำผลงานให้ดีกว่าฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วก็ทำอันดับไปเล่นในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกให้ได้ซึ่งถ้าแฟนบอลสามารถกลับมาเข้าสนามเนี่ยเราจะมีกำลังใจมากขึ้น มันก็จะเป็นเรื่องดีไม่ใช่น้อย กุนซือชาวญี่ปุ่นกล่าวต่ออีกว่าฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนะครับเราจะมุ่งเน้นไปเรื่องของการฝึกซ้อมแบบมีโครงสร้างและก็ระบบที่มั่นคงซึ่งเป็นไปในทางเดียวกันกับทีมชุดใหญ่เพื่อให้นักเตะเยาวชนสามารถพัฒนาและก็เติบโตขึ้นเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพตามนโยบายหลักของสโมสร ส่วนทีมงานสตาฟโค้ชนะครับแล้วก็นักฟุตบอลทุกคนเนี่ยหวังว่าเราจะทำงานร่วมกันหนักเพื่อให้แฟนๆเขี้ยวสมุทรได้ชมเกมที่เราสามารถเก็บชัยชนะได้มากกว่าฤดูกาลที่แล้ว สุดท้ายนี้ขอฝากแฟนบอลทุกท่านนะครับให้การสนับสนุนและก็เชียร์พวกเราด้วยนะครับแล้วก็มาร่วมฉลองชัยชนะไปพร้อมกันในฤดูกาลหน้านี่คือสิ่งที่อิชิอิได้เปิดใจกล่าวนะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับเวียดนามลุยบอลโลกวานลำติดวานเฮาหลุด เวียดนามออกมาประกาศรายชื่อผู้เล่นเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับรอบที่สองกลุ่ม จี อีกครั้งหนึ่งหลังจากก่อนหน้านี้มีการประกาศลิสต์รายชื่อ ห้าสิบ ผู้เล่นเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกโซนเอเชีย สาม เกมที่เหลือซึ่งล่าสุดนะครับมีการประกาศรายชื่อ สามสิบห้า รายเพื่อเตรียมเข้าแคมป์ในการเก็บตัวในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ก่อนจะออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่ UAE ในวันที่ หก พฤษภาคมพร้อมกับเกมลงอุ่นเครื่อง หนึ่ง เกมพบกับจอร์แดนในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้โดย สามสิบห้า ผู้เล่นนะครับยังคงเป็นแกนหลัก ชุดเดิมๆนะครับที่มีปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ใช้งานก่อนหน้านี้แล้วก็มีผู้เล่นหน้าใหม่ก้าวเข้ามาสู่ทีมพอสมควรแกนหลักนะครับนำทัพโดยเหงียนกวางไห่เหมือนเดิมนะฮะในขณะที่ลูกทีมของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ ที่มาจากฮองอัญญาลาเนี่ยติดทีมชาติมารอบนี้เจ็ดรายเท่านั้นเท่ากับจำนวนประกาศก่อนหน้านี้แต่รายที่มีมีรายชื่อก็คือดวนวันเฮานะครับแบ็กซ้ายตัวเก่งของสโมสรฮานอยที่ไปค้าแข้งในยุโรปกับเฮเรนวินเนื่องจากมีการบาดเจ็บโดยทีมชาติเวียดนามนะครับของปาร์คฮังซอเนี่ยยังมีการตัดต่อตัวผู้เล่นอีกครั้งหนึ่งก่อนออกเดินทางไปที่ UAE ในช่วงก่อนวันเดินทางจริง ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ